อ่ะ มาใหม่ค่ะ เมื่อกี้มีสายเข้าแล้วก็ได้ด่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสายที่เข้าไม่ใช่ลูกค้านะคะ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยลูกค้าโทรมาแล้วมาด่าลูกค้าไม่ใช่นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้วันที่ 10 พฤษภาคมนะคะ 2566 นะคะ วันนี้พบกับหนูเล็กเองนะอ่ะวันนี้นะคะจะมาอัปเดตสินค้าที่มีในร้านว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เตียนร้านเลย ขอบคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าจาก Facebook ลูกค้าจาก YouTube หรือว่าลูกค้าจากแพลตฟอร์มไหนช่างๆ หรือว่าแพลตฟอร์มไหนใดๆ ก็คือหนูขอบคุณมากๆเลยที่โทรมา อย่างน้อยก็คือได้โทรมาคุยกันนะ มาถามว่าที่ร้านมีของอันนี้ไหม หรือว่ามีของอะไรไหม คือมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าร้านยางนะ แค่มีลูกค้าโทรเข้ามามันเหมือนว่าเราได้ก็ได้เป็นจุดสนใจอย่างหนึ่งอะเราก็เป็นจุดสนใจอย่างหนึ่งแต่ก็คือวันนี้หนูจะมาอัปเดตของอันนี้คือขายหมดแล้วนะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ อันนี้คือมาขอบคุณเลยนะนี่ หมดแล้วอ่ะและเหลือฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้สินค้าที่ร้านส่วนมากจะเป็นปี 23 ปี 22 ก็ยังพอมีนี่ อันนี้ก็เดิมๆค่ะ เพราะว่าขายป้ายแดงอ่ะหนูจะไม่มีตัวเลือกอะไรมากมาย ก็คือรถป้ายแดงมันก็ออกมาอยู่ ไม่กี่รุ่น ไม่กี่อย่างอะเนาะส่วนมากจะเป็นรถยนต์เอ้ยไม่ใช่ ถ้ารถยนต์ก็คือรถทั่วไป ส่วนมากจะเป็นรถกระบะรถเก๋งหนูก็พอมีแต่ว่ามีน้อย แต่ว่ารถกระบะเนี่ยจะมีแทบทุกไซส์ให้ลูกค้าได้เลือกตลอดเลยนี่มีของแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่า 215 70 15 ขายไปหมดแล้ว เหลือแค่ 8 ชุดเอง แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมีของมาลงมาเติมของกันเนาะอ่ะอันนี้คือพวกพี่ๆก็เห็นแล้วแหละว่ามันเป็นอะไรเดิมๆอ่ะก็คือมันมีแต่เรื่องเดิมๆแหละเนาะหนูก็ไม่มีทริคอะไรใหม่แต่ว่าอันนี้สำคัญมากเลยอยากจะมาเล่าในนี้ให้ฟังเนาะบันทึกไว้อ่ะสำหรับลูกค้าที่ใส่245 70 16หรือ265 70 16หนูจะบอกลูกค้าว่าวันนั้นโดนลูกค้าด่าเลยแล้วด่าปุ๊บบล็อกหนูเลยจริงถ้าไม่บล็อกนะเจอกันเรื่องจริงเลยแหมบล็อกไวซะด้วยนะหนูบอกกับลูกค้าว่าลูกค้า request มาว่าพี่อยากได้ยางถอดป้ายแดงย้ำนะยางถอดป้ายแดงไซส์265 70 16อ่ะหนูก็เลยแจ้งไปว่าพี่ขาถอดป้ายแดงไม่มีทำแล้วนะคะไซส์เนี้ย265 70 16จะมีเป็น255 70 16พี่สามารถใส่แทนได้เลยป้ายแดงทำไซส์นี้ออกมาหรือไม่พี่ก็ต้องซื้อเป็นยางใหม่ค่ะเพราะว่าป้ายแดงเนี่ยอีก2ปีก็ไม่ทำทิ้งท้ายไว้อย่างนี้เลยนะว่าอีก2ปีก็ไม่ทำพี่เขาหายไปพักใหญ่ๆเลย พี่เขาหายไปแบบหายไปพักนึงเลยอะแล้วเขาก็ตอบกลับหนูมายาวมากบอกว่าคุณอาจจะไม่รู้นะว่าโรงงานที่ระยองอะเขายังทำไซส์นี้อยู่ แล้วแบบเขาพิมพ์มายาวมากแต่หนูจับใจความได้ว่าเนี่ยแต่อันเนี้ยหนูจับใจความคุณอาจจะไม่รู้นะว่าโรงงานที่ระยองอะเขายังทำไซส์นี้อยู่แล้วคุณมาบอกไม่มีได้ยังไง เขาพูดอย่างนี้เลย แล้วพอพูดเสร็จปุ๊บเขาบล็อกหนูเลยถ้าไม่บล็อกนะเจอกัน ก็หนูบอกแล้วใช่ไหมว่าป้ายแดงอ่ะเขาไม่ได้ทำไซส์นี้อีก2ปีก็ไม่มีเพราะเขาไม่ได้ทำจริงๆไอ้265 70 16หรือว่า245 70 16เนี่ยมันไม่มีมันจะมีเป็นยางใหม่หนูก็สงสัยว่าหนูพูดอะไรผิด แล้วแบบเขาใส่หนูเยอะมากเลยนะคือแบบเหมือนหนูเป็นคนผิดอะหนูก็ว่าเอ๊ะหนูผิดตรงไหนวะก็หนูก็พูดตรงๆอะ แล้วเขาก็แบบว่าอะไรนะที่คุณมาบอกแบบเนี้ยหนูเล่นก่อนหน้านี้หนูก็แจ้งเขาไปนะว่าพี่หนูไม่ได้อยากขายของนะแต่มันไม่ได้มีทำจริงๆก็คือหนูไม่ได้พูดอะไรผิดก็มันไม่มีจริงๆอะแล้วจะให้หนูพูดอะไรมันมีแต่ยางใหม่ หนูก็ว่าหนูไม่ได้ผิดอะไรนะแต่เขาก็แบบใส่หนูมาเยอะอะจริงๆเขาพูดเหมือนแบบ หนูนี่อยากจะหลอกขายให้แต่เขาอะแหม แต่ไม่ใช่นะหนูแค่แนะนำเฉยๆว่าถ้าพี่จะซื้อยางใหม่ในราคาส่วนมากยางใหม่อะเราสามารถเช็คดูได้ตาม ในอินเทอร์เน็ตว่ามันราคาเท่าไหร่แต่ถ้าซื้อยางใหม่ในราคาที่มันเกือบ 20,000 อะลองมาเปลี่ยนเป็นยางป้ายแดงที่มันไซส์ลดหลั่นลงมาไหมมันน่าจะถูกกว่ากันเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บังคับซื้อนะเดี๋ยวจะไปคิดว่าโหแม่ค้าร้านนี้บังคับซื้อหนูบอกเลยใครที่มาร้านหนูนะแล้วใครก็ช่างอะ มาเม้นใต้คลิปหนูได้เลยว่าเนี่ยไปแล้วน้องบังคับซื้อมากเลยไม่เคยบังคับใครซื้อหนูบอกเลยไม่ดีหนูก็ไม่ขายให้นะจริงเพราะหนูไม่ชอบอะไรที่มันปวดหัวที่หลังขายของอะ ถ้าขายของแบบของไม่ดีเนี่ยไม่ขายนะคะเห็นหนูอย่างนี้หนูก็อันนี้นะไม่ได้ขายสุ่มสี่สุ่มห้านะ จริง นี่นะคะของที่ร้าน มีทุกตัวแล้วก็เส้นสีแดงแจ่มแจ๋วทุกตัวแล้วก็คือถ้าใครคุยกับหนูเลยนะที่แบบมาที่ร้านถ้ามาเจอหนูนะนี่หนูบอกเลยของหนูอะ100%แล้วหนูก็พูดตรงๆด้วยอันไหนไม่สวยหนูก็บอกไม่สวยอันไหนสวยหนูก็บอกสวยเพราะว่าหนูเป็นคนตรงๆอยู่แล้ว เพราะไม่รู้จะโกหกลูกค้าเพื่ออะไรเนาะ บางทีลูกค้ามาไม่มีความรู้อะไรมาเลยนะแบบมาแบบกระเป๋าแบบตัวเปล่าจริงๆอะมาหาความรู้เอาข้างหน้าเอา หนูก็แนะนำนะหนูก็บอกไม่ใช่หนูไม่บอกอย่างลูกค้ามาแม็กแต่งอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนอยากตี turn อะแบบอยากตี turn หนูบอกเลยนะแม็กแต่งอะตอนซื้อพี่ซื้อแพงนะตอนตี turn ตี turn ถูกนะคะหนูบอกเลยถ้าไม่ใช่ยี่ห้อจริงๆเป็นงานอะไรก็ไม่รู้ล่ะ ต้นทุนแม็กแต่งมันถูกเพราะฉะนั้นตอนลูกค้าซื้อแพงอะอันนั้นมันก็เป็นเรื่องของร้านขายเขาแต่หนูจะบอกว่า ต้นทุนมันถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลามาตี turn ที่ร้านเนี่ย ร้านยางเขาก็รู้เช่นเห็นชาติกันหมดแล้วเนาะว่ามันราคาเท่าไหร่แล้วก็แบบสมมุติพี่ซื้ออันนี้หนูสมมุตินะ สมมุติซื้อแม็กแต่งเนี่ยพร้อมยางมายี่ห้อ no name อะไรก็ช่างอะที่มันเป็นยี่ห้อ no name อะที่แบบว่าไม่ใช่ที่ฮิตติดตลาดหรือว่าเป็นงานอะไรก็ไม่รู้ เป็นงานจีนหรืองานอะไรที่แบบว่าที่มันไม่ได้ติดตลาดที่เราไม่ได้คุ้นหูอะไรกันอย่างเงี้ย หนูจะบอกเขาปัดตกกันหมดเลยนะ ก็คือถ้าพี่ซื้ออย่างหมา18,000เป็นยางอะเอาถ้าว่าเป็นยางปี20วิ่งมาแล้วบ้าง ยางปี20 21 22 23อาตีถ้าว่า2 2 3 ปี มาตี turn หนูที่ร้านนะ อันนี้หนูบอกตรงนี้เลย ถ้าไม่ได้ใหม่จนว้าว หนูบอกเลย 5,000 6,000ไม่เกินนี้ เรื่องจริง เนี่ยชี้ขาดขาดเลย แต่ว่าหนูว่าเคยมีเคสหนึ่งลูกค้า ทักมาในไลน์ อันเนี้ยลูกค้าทำหนูแสบเหมือนกันนะ แต่ว่าหนูอะเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น หนูไม่ใช่คนพูดแบบคืนคำ ลูกค้าตี turn แม็กเวล แต่ว่าไอ้ที่มีตำหนิลูกค้าไม่ได้ถ่ายมาให้หนู ลูกค้าถ่ายวงสวยมาค่ะ ถ่ายวงสวยส่งมาในไลน์บอกว่าเนี่ยและยางพี่มันเป็นอย่างนี้ คนเราอ่ะหนูอ่ะรู้ตัวอยู่แล้วว่าของหนูเนี่ยใหม่ทุกชุดแน่นอน 100%ทุกชุดแน่นอน แต่ลูกค้าถ่ายของตัวเองที่มันใหม่อ่ะให้เรา แล้วเวลาตี turn อ่ะหนูก็ต้องตี turn เต็มใช่ไหมเพราะว่าเราเห็นว่าของเขาเป็นของใหม่อ่ะเราก็ตี turn ไป หนูตี turn ให้เขาเต็มเป๊ะเลยนะ5,000ยางเขากินข้างกินอะไร พอมาถึงหน้างานวันนั้นหนูไม่อยู่ร้าน อ่ะเพราะหนูไม่อยู่ร้านใช่ไหมก็มีแฟนหนูอยู่ แต่ว่าก็คือเข้าใจไหมแม่ค้าก็ไม่ได้คุยกันเอง เออ เราก็ไม่ได้คุยกัน เราก็แค่บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมาเปลี่ยนนะเนี่ยตี turn เขาไว้5,000แบบนี้ พอทีนี้มาถึงเสร็จปุ๊บหนูก็ยังไม่รู้คือลูกค้าเสร็จสรรพกลับเรียบร้อยขอบคุณลูกค้าอย่างดีกลับมาถึงบ้านปุ๊บ อ้าว ล้อลูกค้าอีกล้อหนึ่งอะเป็นแบบว่าไอ้ตำหนิเล็กๆน้อยๆอะหนูไม่ได้ worry อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ ใครมั่งที่จะขับแม็กแล้วไม่มีตำหนิยิ่งเป็นพวกเวลเป็นพวกอะไรนะ มันจะมีขี้เกลือก็คือเราปกติอยู่แล้วอะพอทีนี้มาถึงอะแม็กอีกวงหนึ่งอะแบบ ทาสีมันสีทาบ้านอะฉาบแบบฉาบมาเลยอะฉาบรอบนอกมาเพราะหนูไม่เห็นของปุ๊บหนูก็เลยถามบอกว่าอ้าว แล้วทำไมถึงตี turn ของกันทำไมไม่บอกว่ารถลูกค้าอีกล้อหนึ่งอะมันเป็นอย่างนี้ เออในอันเนี้ยลูกค้าเขาก็ไม่อาจจะไม่ได้โมเมเราเขาก็แบบว่าอาจจะเข้าใจว่าอ๋อขนาดเขาเห็นของแล้วเขายังให้ราคานี้เลยก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออหนูจะบอกนะทุกวันเนี้ยชุดนั้นน่ะหนูยังอยู่เลยนะเรื่องจริงเลย เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังอยู่แล้วตี turn มา5,000 6,000ด้วยซ้ำยางไม่ต้องพูดถึงเลยนะเน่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  แหมเป็นคนพูดอะไรต้องมีหลักฐานซะด้วย เน่ เห็นไหมคะ นี่นะ เนี่ย ให้ดูแค่นี้พออันนี้เล่าสู่กันฟังไม่ได้ว่าอะไร พอทีนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมหนูจะบอกร้านยางก็พลาดได้เป็นเหมือนกันพอทีนี้เสร็จเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังอยู่แล้วหนูจะขายได้ไหม 5,000 อะ ฮะถ้ามีคนซื้อนี่มาเอาเลยนะ 5,000 แถมฟรีน็อตล้อนี่ ขอ 5,500 เนี่ยใครอยากได้มาเอาเลยมีตำหนิแค่ตรงนั้นแหละ จริงมันขายยากนะมันไม่ได้ขายง่ายๆนะจริงหนูบอกเลยบางทีแม่ค้าก็โดนไม่ใช่ว่าลูกค้าโดนอย่างเดียวนะแม่ค้าก็โดน เนาะแบบว่ามันหลากหลายอย่างแต่เราก็ไม่โทษลูกค้านะเพราะว่าคนของเราเห็นของแท้ๆอะ ยังไม่อันเนี้ยจะไปโทษเขาก็ไม่ถูกจริงไหม เพราะลูกค้าเขาจะรู้หรอว่าแม็กอันนี้มันขายได้เท่าไหร่ก็พ่อค้าว่าไงลูกค้าเขาก็ว่าตามเพราะฉะนั้นด่าคนของเราดีที่สุดค่ะ จริงไม่เคยด่าลูกค้าค่ะด่าคนของตัวเองอย่างเดียวถือว่าทำงานไม่รอบคอบ นะเรื่องจริง แล้วก็ มีเรื่องอะไรจะเล่าอีกเนี่ยไม่ได้มันไลฟ์นานมีหลายเรื่องมากเลยค่ะที่แบบเจอแบบอันนี้พวกพี่ฟังกันขำๆพอนะไม่ต้องแบบซีเรียสเพราะว่าหนูเนี่ยคุยง่ายที่สุดแล้วคำพูดติดปากหนูเลยนะ ถ้าใครขายยากนี่มาหาหนูเนี่ยหนูขายง่ายที่สุดแล้วของอะลดได้เป็นลดแถมได้เป็นแถมเพราะว่าอยากขายไม่ได้อยากเอาไว้ซื้อของมาขายค่ะลงทุนกำไรแบงค์พันนะคะได้คืนแบงค์ร้อยค่ะบอกเลยไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าถ้าอยู่ดีๆวันนึงหายไปก็แปลว่าเจ๊งนะคะฝากทุกคนจดจำหนูไว้ด้วยถ้าหนูไม่อยู่แปลว่าหนูเจ๊งไปแล้ว จริงๆเพราะฉะนั้นลูกค้าและอีกอย่างหนึ่งนี่ หนูขอวอนลูกค้าเลยต่อหนูได้นะนิดๆหน่อยๆอะถ้าหนูลดได้หนูลดอยู่แล้วล่ะเพราะว่า ก็ธรรมดาเนี่ยเวลาหนูซื้อของหนูยังชอบต่อเลยแต่ว่าลูกค้าอย่าต่อหนูเยอะนะกำไรมันน้อยจริงๆยิ่งขอบ15เนี่ยไอ้215 70 15เนี่ยใครมาทันซื้อช่วง 7,500 นะดีมากหนูบอกเลยตอนนี้ของขึ้นจาก 7,500 ก็มาเป็น 8,000 เพราะฉะนั้นหนูไม่สามารถขาย 7,500 ให้แล้วได้แล้วจริงๆเพราะว่าของมันขึ้นและอีกอย่างหนึ่งอะสโลแกนหนูเลยนะเปลี่ยนที่นี่หนูดูแลตลอดอายุการใช้งานของลูกค้า พี่เปลี่ยนไปแล้วโน่น3 4 5 6 7 8 9 10 เดือนนึกได้โหกูยังไม่ได้มาสลับล้อที่ร้านนี้เลยเข้ามาได้เลยนะไม่ต้องจำเป็นว่าโทรมานัดคิวหนูอะไรเงี้ยแต่ขออย่างเดียวอย่าโมเมนะถ้าไม่ได้เปลี่ยนยางที่เนี่ยเพราะว่าแม่ค้าจำไม่ค่อยได้นะ จริงอันนี้พูดจริงๆอย่าโมเม แต่ว่าเข้ามาเปลี่ยนเข้ามาสลับได้เลย มีพี่รถตู้คันหนึ่งอ่ะเขามาสลับกับหนูประมาณ2รอบแล้วนะเขาเพิ่งเปลี่ยนไปไม่ถึง3เดือนเองหนูก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร คุณได้ใช้สิทธิ์ของคุณมาเปลี่ยนปุ๊บก็เนี่ยอยากสลับก็สลับหนูก็ไม่ได้ว่า เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของลูกค้าเองเพราะร้านค้ายื่นสิทธิ์ให้แล้วเพราะฉะนั้นมาใช้สิทธิ์กันได้ค่ะ สลับล้อฟรีอย่างน้อยไปสลับที่อื่นหลายร้อยนะคะหนูบอกเลยที่นี่ฟรีนะนอกจากว่าลูกค้าเนี่ยจะให้พวกหนูถอดแล้วก็ ใส่จุ๊บลมใหม่ก็จะมีค่าใช้จ่ายให้ถ่วงใหม่ก็จะมีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าบางทีมันแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ได้คิดหรอก อาศัยเอาหน้า เรื่องจริงเลย แล้วก็ฝากร้านหนูไว้ด้วยนะคะวันนี้มาบ่นแค่นี้แหละหนูไม่มีอะไรมากหรอกเพราะว่า เดี๋ยวมีของมาลงแล้วแล้วก็จะอัปเดตให้พี่ๆชมอีกทีนึงเบอร์หนูนะคะ 0991905951 โทรมาได้ตลอดเลยหนูรับตลอดเลยนะหนูบอกเลยยิ่งถ้าใครมาเจอหนูเองนะจบทุกเคสค่ะ ขายไม่แพงค่ะ เพราะว่านี่เอาแหมนึกได้อีกแล้วจะไปหน่อย วันนั้นไปส่งยางที่ตลาดไทยพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาถามว่าของเนี่ยดีไหมหนูก็บอกว่าของหนูเนี่ยดีรู้ไหมเขาตอบหนูว่าอะไรอะอ้าว แล้วดีทำไมไม่เก็บไว้ใช้เองล่ะหนูก็เลยบอกว่าโอ้โหเนี่ยไปอยู่ไหนมาเนี่ยของดีเขาแบ่งกันใช้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้พวกเก็บของดีไว้เองอะไอ้นานาขี้งกเขาขำใหญ่เลยจริงๆของดีนะคะแบ่งกันใช้ค่ะนี่บ๊ายบายค่ะทุกคน